ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ครูนิวชวนมาอ่านคำอักษรนำนะครับ แต่เป็นหอนำวอ รอบแรกเราจะอ่านแบบแจกลูกสะกดคำแล้วก็เช่นเคยครับ รอบที่2เราก็จะอ่านไปเลยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ หอนำวอเป็นหวอ หวออานอหวาน จออะงอจัง หอนำวอเป็นหวอ หวออะหวะ จังหวะ กออกอไม้เอกก่อ หอนำวอเป็นหวอ หวออดอวอด ก่อวอด หอนำวอเป็นหวอ หวอไอไหวไม่โทไหว้ นอโอกอนก หอนำวอเป็นหวอ หวออีดอหวีด นกหวีด หอนำวอเป็นหวอ หวออือหวือ หอนำวอเป็นหวอ หวออาหวา หวือหวา หอนำวอเป็นหวอ หวออาดอหวาด หอนำวอเป็นหวอ หวออะนอหวันไม้เอกหวั่น หวาดหวั่น หอนำวอเป็นหวอ หวออุดอหวุด หอนำวอเป็นหวอ หวออิดอหวิด หวุดหวิด มอลอแองอแมลง หอนำวอเป็นหวอ หวออีหวีไม้เอกหวี่ แมลงหวี่ รออะระ หอนำวอเป็นหวอ หวออางอหวางไม้เอกหว่าง ระหว่าง ลออูกอลูก หอนำวอเป็นหวอ หวออาหวาไม้โทว่า ลูกว่า หอนำวอเป็นหวอ หวออะนอหวันไม้เอกหวั่น หอนำวอเป็นหวอ หวอไอไหว หวั่นไหว วออาวาไม้โทว้า หอนำวอเป็นหวอ หวอเอเหวไม้เอกเหว่ ว้าเหว่ กออากา หอนำวอเป็นหวอ หวอเอาเหวาไม้เอกเหว่าว กาเหว่า หอนำวอเป็นหวอ หวออะดอหวัด ผอแอนอแผนไม้เอกแผ่น ดออินอดิน หอนำวอเป็นหวอ หวอไอไหว แผ่นดินไหว หอนำวอเป็นหวอ หวออานอหวานไม้เอกหวาน หอนำวอเป็นหวอ หวออีหวี หอนำวอเป็นหวอ หวออะงอหวัง หอนำวอเป็นหวอ หวออายอหวาย อีกรอบหนึ่งอ่านแบบไม่แจกลูกสะกดคำนะครับ หวั่นไหว หวั่นไหว หวาน หวาน ระหว่าง ระหว่าง หวาย หวาย ว่าย ว่าย ลูกว่า ลูกว่า นกหวีด นกหวีด หวัด หวัด หวาดหวั่น หวาดหวั่น กาเหว่า กาเหว่า แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว หวี หวี ก่อวอด ก่อวอด หวุดหวิด หวุดหวิด หวัง หวัง หวือหวา หวือหวา ว้าเหว่ ว้าเหว่ หว่าน หว่าน จังหวะ จังหวะ แมลงหวี่ แมลงหวี่ เดี๋ยวไปเล่นเกมเพื่อทบทวนกันนะครับ เกมที่ 1 เกมทายภาพนะครับ จากบัตรคำที่เราอ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทายภาพกันนะครับว่ารูปภาพนี้คือคำไหน หวือหวา แมลงหวี่ หวั่นไหว หรือว่าก่อวอดครับ เห็นเป็นภาพรถแล้วครับที่ขับเร็วมากเลย คำตอบคือ ใครที่ตอบข้อ A ถูกต้องครับ ข้อนี้คือ หวือหวา หวือหวาถูกต้องครับ ต่อไป จังหวะ หวาย หวาน และแผ่นดินไหวครับ รูปนี้น่าจะเป็นคำไหนครับ หลายคนน่าจะดูออกแล้ว เป็นรูปอะไรครับ เฉลย ข้อ A คำว่า จังหวะ จังหวะ ใช่ครับ เป็นจังหวะการเต้นของหัวใจหรือว่าชีพจรนั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 ครับ มีคำว่าหวัด กาเหว่า หวาน และว้าเหวครับ บางคนเห็นไม่กี่ช่องก็ตอบได้เลยใช่ไหม <laughs> ฉากเป็นธรรมชาติแบบนี้ เฉลยเลยไหมครับ เห็นตัวสีดำแล้วเฉลยข้อ B นะครับ คือกาเหว่า กาเหว่านะครับ ต่อไปมีคำว่าหวัง หวั่นไหว ลูกว่า และแผ่นดินไหวครับ จำได้ไหมครับ ภาพนี้เหมือนจะอยู่ที่สะพานนะ <laughs> มีรูปถนนด้วย เฉลยอะไรครับ แผ่นดินไหว ข้อดีนะครับ เวลาที่เกิดแผ่นดินไหวก็อาจจะทำให้เกิด ถนนที่ชำรุดแบบนี้ได้นะครับ ข้อที่ 5 ครับ มีคำว่าหวัง ระหว่าง หวาน และแมลงหวี่ครับ พื้นหลังสีเขียว หลายคนตอบได้แล้ว ถูกต้องครับ มันคือแมลงหวี่ครับ แมลงหวี่คล้ายกับแมลงวันแต่ตัวเล็กกว่าเนาะ เล็กกว่ามากๆเลย ข้อ 6 ถึงข้อ 10 ครูนิวจะไม่อ่านตัวเลือกให้นะครับ ให้พวกเราเลือกตอบเองว่าตอบข้อไหน เฉลยครับ ตอบข้อ A เพราะรูปนี้คือ หวาย หวายนะครับ หวายคือพืชชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาทำเป็นเครื่องเรือนแบบนี้ก็ได้ เป็นเครื่องใช้ก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่ 7 ครับ เป็นพื้นหลังสีขาวๆ เหมือนจะเห็นเป็นมือ เห็นเป็นคนกำลังนอนหลับอยู่ครับ รูปนี้คือ แสดงความยินดีกับคนที่ตอบข้อดีนะครับ รูปนี้คือหวัดครับ ต่อไปข้อที่ 8 นะครับ เป็นอะไรเอ่ย ครูนิวยังดูไม่ออก อ๋อ ครูนิวรู้แล้วครับ เป็นรูปคนที่กำลังรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ รู้สึกกลัว รู้สึกไม่ปลอดภัย นั่นก็คือคำว่าหวาดหวั่นข้อ C ครับ หวาดหวั่นก็คือกลัวนั่นแหละนะครับ ข้อ 9 แล้วครับ มีสีเหลืองๆ สีเขียวๆ <laughs> อันนี้ของชอบครับ <laughs> ขนมเหล่านี้มีรสชาติหวานครับ ใครตอบข้อ B ถูกต้องนะครับ หวานของหวานหรือขนมหวานนั่นเอง ข้อ 10 ครับ น่าจะเป็นท่าน้ำนะครับ แล้วก็มีหมอกจางๆ แล้วก็เหมือนจะมีคนนั่งอยู่คนเดียว เวลาที่อยู่คนเดียวแบบนี้รู้สึกยังไงครับ เฉลย ว้าเหว่ข้อดีครับ เกมทายภาพหอนำวอนี้มีทั้งหมด 20 ข้อนะครับ แต่ครูนิวจะขออนุญาตพาเล่นถึงแค่ครึ่งหนึ่งก็คือข้อ 10 เพราะว่ายังมีอีกหลายเกมรออยู่ คุณครูหรือว่าผู้ปกครองท่านไหนสนใจ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวครูนิวส่งให้ครับ ไปกันต่อเกมต่อไปนะครับ เกมต่อไปคือเกมเขาวงกตนะครับ มีคำมาให้ด้านล่าง ตัวเดินของเราคือหุ่นยนต์สีแดงเห็นไหมครับ เราจะต้องเดินไปที่รูปภาพที่ถูกต้องนะครับ คำนี้คือคำว่านกหวีดนะครับ เราต้องเดินบังคับลงมานะครับ ใช้แป้นพิมพ์ก็ได้ หรือถ้าใครเล่นในโทรศัพท์มือถือก็ใช้นิ้วแตะได้นะครับ ว่าจะให้ไปทางไหน อ้าว ขึ้นไปได้แล้ว นี่ นกหวีดถูกต้องนะครับ คำนี้คือคำว่าอะไรครับ ค่อยๆสะกดได้นะ จังหวะนะครับ จังหวะการเต้นของหัวใจ อุ้ย เฮ้ย กลับมา โอ้โห ไปโผล่ข้างบน ลงมา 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 <laughs> มีเอเลี่ยนลอยมาด้วยนะครับ นี่ จังหวะนะครับ เกมนี้ครูนิวจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างสัก5คำแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ แจ้งมาในคอมเมนต์ได้ หรือว่าทักไปที่ inbox page ครูนิวสอนภาษาไทยได้นะครับ ครูนิวส่งให้ฟรีเลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย หวาน คำนี้คือคำว่าหวาน ฮะ พอดีเลย ระเบิดมันเดินไปทางอื่น เราก็แอบมาอีกทางหนึ่ง ต่อไป คำว่าอะไรครับ โอ้ อันนี้ แผ่นดินไหวง่ายมาก เราจะต้องเลี้ยวมาทางนี้ รอให้มันไปก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเราไปชน อ้อย นี่เห็นไหมครับ <laughs> ถ้าเราไปชนมันเราก็จะตายแบบนี้นะ เอาใหม่ นี่เขาให้มา5ชีวิตนะ ทุกคนต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับ นี่ <laughs> เกมนี้พอจะเข้าใจวิธีเล่นใช่ไหมครับ เอาละครับ ไปเกมต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นเกม Hangman นะครับ ช่วยในการสะกดคำ แอปเปิล อยู่ตรงกลางเรียกว่าอะไรครับ ระหว่างวิธีการเล่นเกม Hangman นี้นะครับ ถ้ามีสระให้มาให้ทุกคนกดเลือกเลย มีสระอะสระอาระหว่างก็ต้องรอเรือ แน่นอนเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับหอนำวอใช่ไหมครับ เราก็จะเลือกหอหีบทุกคำเลยนะครับ แต่ว่าวอแหวนเนี่ยมี2แบบนะ วอแหวนธรรมดากับวอแหวนที่มีไม้เอก ต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ ระหว่าง งองูสะกดเห็นไหมครับ เพอร์เฟกต์เลย ไม่เสียชีวิตเลยนะครับ รูปต่อไป ขอโทษครับ เมื่อกี้เขาให้รูปอะไรเราขึ้นมา นี่ไง ชาวนากำลังทำอะไรอยู่ สระมาเติมก่อนเลย หอนำวอเนาะ แต่ว่ามีวอที่มีไม้เอก เราก็เลือกวอที่มีไม้เอกนะครับ หวาน หวาน กดด้วยนอนหนูแบบนี้นะครับ ต่อไป รูปนี้คืออะไรจำได้ไหมครับ เติมสระก่อนเลย สมมุติว่าครูนิวจะลองตอบผิดนะ นะครับ ถ้าเราตอบผิดมันก็จะมีเสาขึ้นมา มีคานมาแล้ว เห็นไหมครับมีหัวมา ครับตอบให้ถูกดีกว่าเนาะหอนำวอ ก็เลือกหอหีบกับวอแหวนก่อนหอนำวอเป็นหวอหวออะวะจังหวะจำได้ไหมใช่ไหมครับจอจานมีสองแบบเห็นไหมครับข้างบน จอจานที่ธรรมดากับจอจานที่มีไม้หันอากาศ เราก็เลือกจอจานที่มีไม้หันอากาศนะ จัง จังงองูสะกดเนาะจังหวะ เราก็รอดจากด่านนี้นะครับ คำสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับเกมแฮงแมน รูปนี้จำได้ไหมครับ เกือบจะเตะโดนหัวของคนที่ใส่ชุดขาวคือคนที่ใส่ชุดเขียวอ่ะ เตะเกือบโดนหัวคนที่ใส่ชุดขาวคือมันเป็นยังไงครับ เอาหอนำวอก่อนเนาะมีทั้งวอแหวนสระอิและวอแหวนสระอุเห็นไหมครับ หอนำวอเป็นวอวออุวุหอนำวอเป็นวอวออิวิ วุดวิดรูปนี้จำได้ไหมวุด วิด ใช้ดอเด็กสะกดทั้งสองพยางค์เลย ไปกันต่อเกมต่อไปนะครับ เกมเรียงอักษรเป็นคำครับเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ช่วยฝึกการสะกดนะครับ รูปนี้สังเกตให้ดีนะครับด้านบนนะครับจะมีฟองอากาศอยู่ข้างบนอันนี้คือปลาที่มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่มันก็จะก่อวอร์ดขึ้นมานะครับก่อวอร์ดสะกดเลยครับกออกไม่เอกก่อหอนำวอเป็นวอวออดอวอร์ด แบบนี้เห็นไหมครับ มีทั้งหมด20คำนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเล่นให้ดูสักครึ่งหนึ่งก็คือ10คำแล้วกันนะครับ อันนี้คืออธิษฐานเพราะว่าอะไรครับ หวัง หวังอย่าลืมนะเกมชุดนี้เกี่ยวกับหอนำวอดังนั้นหอหีบกับวอแหวนต้องมาก่อนนะครับจำง่ายๆเลย เห็นไหม อันนี้หอหีบกับวอแหวนก็มาก่อนเราลากหอหีบไปก่อนเลยเห็นไหมยังไงก็ถูกแต่ทีนี้วอแหวนจะเป็นตัวไหนสมมุติว่าวอแหวนธรรมดา อันนี้ผิดลองวอแหวนสระอือ หวือหวา หวือหวาคือแบบรวดเร็วฉับไวนะครับ อันนี้หอหีบมาข้างหน้าวอแหวนไม้เอกมาข้างหน้าแต่ทำไมถึงยังไม่ถูก ก็แสดงว่ามันอาจจะเป็นพยางค์หลังก็ได้นะครับ คำนี้ถ้าจำได้คือคำว่าว้าเหว ว้าเหว โอ้โหอันนี้มี4ตัวง่ายๆเลยครับหอนำวอก็เอาหอหีบกับวอแหวนไปไว้ข้างหน้าก่อนเลย หวาน หวาน เกมนี้คุณครูใช้ในการเขียนตามคำบอกได้นะครับ มีทุกตัวมาให้แต่ให้เด็กๆเขียนเรียงเองนะหวีอันนี้ง่ายเนาะมีพยางค์เดียว มีตัวอักษรไม่หลายตัว <laughs> รูปนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะก็คือแบบเวลาที่เรากำลังอยากจะลดความอ้วนหรือว่าควบคุมอาหารแล้วเห็นอาหารที่มันน่ากินเนี่ยเราก็จะรู้สึกหวั่นไหว เอาหอหีบมา ถ้าวอแหวนตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่สองก็ต้องเป็นวอแหวนที่มีไม้หันอากาศและไม้เอกเห็นไหมครับ <laughs> หวั่นไหว หวั่นไหว อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่คุณครูที่สอนพละศึกษาก็มักจะใช้หรือคุณครูที่สอนลูกเสือใช่ไหมครับ ลองเอาหอหีบมาไว้ข้างหน้าสิ ไม่ถูกแสดงว่าหอหีบ คำที่มีหอหีบนำเนี่ยต้องเป็นพยางค์ที่สอง นกหวีด นกหวีดนกอะไรเอ่ยบินไม่ได้ <laughs> แต่ร้องเสียงดังเลยครับนกหวีดอันนี้เป็นผลไม้นะครูนิวเคยทานเด็กๆเคยทานไหมครับเวลาที่เราทานแล้วเนี่ยมันจะทำให้ลิ้นของเราเนี่ยกลายเป็นสีม่วงเลยนะ ลูกว่าครับ ลูกว่า คำสุดท้ายแล้วกันนะครับครึ่งหนึ่ง ชาวนากำลังทำอะไรครับ หว่านเมล็ดข้าว เราเล่นเกมเกี่ยวกับคำมาหลายเกมแล้วลองนำไปใช้ในประโยคกันดูนะครับเกมเติมคำในประโยคครับ ตอนนี้ไม่มีรูปภาพมาให้แล้วเราต้องอาศัยการอ่านและทำความเข้าใจนะครับชาวนาเริ่มจุดๆๆเมล็ดข้าวชาวนาเริ่มจุดๆๆเมล็ดข้าวเริ่มอะไรครับ หว่าน หว่าน5 4 3 2 1ตอบข้อไหนครับ ข้อดี ถูกไหม ถูกต้องนะครับก็จะขึ้นคะแนนมาได้เท่าไหร่โอ้ข้อละ100คะแนนเลยนะเนี่ย ข้อที่2น้องจุดๆๆผมเองได้แล้ว น้องจุดๆๆผมเองได้แล้วน้องทำอะไรผมครับ5 4 3 2 1ตอบข้อ A หวี คะแนนก็เพิ่มเป็น200โอเคแสดงว่าข้อละ100เนาะไม่มีแบบดับเบิลเนาะ ข้อนี้พวกเราลองอ่านเองสิ ให้เวลา10วินาที10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ใครตอบข้อ D ขอแสดงความเสียใจ ใครตอบข้อ C ขอแสดงความเสียใจ ใครตอบข้อ B ขอแสดงความเสียใจ <laughs> ดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ A หวาย เชิญนั่งที่เก้าอี้หวาย เก้าอี้หวายคือเก้าอี้ที่ทำมาจากหวายนะครับ ข้อที่ 4 ครับ ลองอ่านเองนะ เฉลย เติมคำว่าอะไรครับ เติมคำว่าไหว แต่ว่ามันมีสองคำนะที่อ่านว่าไหวอ่ะ ไหวไหมม้วน หรือว่าไหวไหมมะลายครับ ไหวไหมมะลาย เพราะว่าเวลาที่แผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นยังไง มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเวลาที่เราเขียนไม้มะลายเลยเนาะ ตอบข้อดีนะครับ เกมเติมคำในประโยคมีทั้งหมด 20 ข้อนะครับ แต่ครูจะขอเล่นให้ดูถึงข้อ 5 แล้วกันนะครับ ตอบข้อไหนครับ ยกมือจุดๆๆพร้อมพูดคำว่าสวัสดี ยกมือ ไหว้ ไหว้ เอ๊ะ ไม่เอกหรือไม่โทนะ หอนำวอเป็นหวอหวอไอไหว ไหวไม่เอกไหว ไหวไม่โทไหว้เนาะ ตอบข้อดีนะครับ ถูกต้อง ไปดูเกมต่อไปกันครับ มาพักจับคู่คำกับภาพกันครับ มีคำหอนำวอด้านล่างนะครับ ดูที่รูปภาพครับ ชุดเครื่องเรือนหรือเฟอร์นิเจอร์นี้ทำมาจากอะไรครับ หวาย หวาย ต่อไป เด็กผู้หญิงคนนี้ยกมือขึ้นมาทำอะไรครับ ไหว้ ไหว้ นี่ เห็นของกินแล้วเป็นยังไงนะ รู้สึกห้ามใจไม่ไหว หวั่นไหว หวั่นไหว นกสีดำครับ แต่ว่าตาสีแดงๆนะ มันคือ กาเหว่า กาเหว่า ผู้หญิงคนนี้รู้สึกกลัว เพราะว่าอะไรครับ ความรู้สึกกลัว หวาดหวั่น หวาดหวั่น รูปสุดท้ายนะ ครูนิวเล่นเป็นตัวอย่างแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ หวาน หวานดูดีๆนะ ต้องมีไม้เอกด้วยเนาะ เดี๋ยวไปติดตามเกมสุดท้ายกันครับ มาฝึกผันวรรณยุกต์กันในเกมเติมคำให้ถูกต้องนะครับ แค่สบตาก็รู้สึกจุดๆๆไหว หวั่นไหว หวั่นเขียนยังไงครับ ไม่มีวรรณยุกต์ มีไม้เอก หรือว่ามีไม้โท มาลองผันวรรณยุกต์นะครับ หอนำวอเป็นหวอ หวออะนอหวัน ไม้เอกหวั่น เจอแล้ว หวั่นไหว แม่หยิบจุดๆๆมาให้น้อง มีคำว่าอะไรบ้างครับ อ๋อ เป็นหอนำวอแล้วก็สระอีเนาะ ลองผันทีละคำ หอนำวอเป็นหวอ หวออีหวี หวีไม้เอกหวี หวีไม่โทวี่ หยิบหวีแหละเนาะ หอวออีหวีเนี่ย โอ้การดา ตาจุดๆๆ ตาอะไรล่ะ หอวออานอหวาน ไม้เอกหวาน ไม้โทว่าน ตาหวาน ตาหวานก็คือตาสวยเนาะ เก้าอี้วางอยู่ระ จุดๆๆ โต๊ะกับตู้ อยู่ระอะไรครับ หอวออางอหวาง ไม้เอกหว่าง ไม้โทว่าง ระหว่าง ระหว่าง เสียงต่ำ ต้องเป็นไม้เอกเนาะ กาจุดๆๆมีสีดำ กาเหว่า กาเหว่า หอวอเอาเหวา ไม้เอกเหว่า ระวังเกิดเหตุแผ่นดิน แผ่นดินไหว หอวอไอไหว ไม่ต้องเติมไม้อะไรเลยเนาะ เอาล่ะครับ มาถึงครึ่งหนึ่งแล้ว เกมนี้มีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ วันนี้หอนำวอเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นครบทุกข้อ สำหรับเด็กๆผู้ปกครองหรือว่าคุณครูที่สนใจก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวครูนิวส่งให้ สำหรับวันนี้ครูนิวสอนภาษาไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ